สนามกีฬาออกจากบ้านมาแล้วนะคะ กำลังเดินทางไปโรงเรียนนะคะ มื้อนี้เช้าวันพุธนะคะ -2.5 องศานะคะ กระจกเป็นน้ำแข็งนิดหน่อย พ่อใหญ่ขูดออกไปแล้วเนาะค่ะ กะเบิ่งบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ แม่น้อยก็จะตอบคำถาม มื้อเช้าตื่นขึ้นมาเจอแฟนคลับเพิ่นส่งข้อความมาทาง ข้อความทางเฟซนะคะ ข้อความส่วนตัวถามมาว่าแม่ใหญ่น้อยเว้าเรื่องการสิมาเฮ็ดงานในประเทศสวีเดนให้ฟังแหน่ค่ะ แม่น้อยก็จะเว้าในภาพรวมๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเฮ็ดงานในประเทศสวีเดนนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ ถ้าหากว่าตั้งใจจะมาเฮ็ดงานเลยนะคะ นอกจากซะจากว่าสิรู้จักกับเจ้าของงาน หรือว่าเจ้าของบริษัท เจ้าของร้าน ยกตัวอย่างไปจากประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหากจะว่าบริษัท ถ้าประมาณว่าประเทศสวีเดนเปิดรับคนต่างประเทศเข้ามาเฮ็ดงานเนี่ย น้อยมาก หรือแทบจะหาบ่เจอนะคะ มีนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นระดับสูงๆ ระดับใหญ่ๆนะคะ ถ้าหากระดับประมาณเห็นว่าเฮ็ดงานในห้าง เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานร้านอาหาร เขาก็จะเอาประชากรอยู่ในนี่นะเฮ็ด เพราะว่าการเฮ็ดงานในประเทศสวีเดนนะคะ คุณจะต้องผ่านกรมแรงงานของประเทศสวีเดนนะคะ การที่จะมาเป็นคนในกรมแรงงานของประเทศสวีเดนก็บ่ได้ง่ายนะคะ หนึ่ง คุณต้องมี เอาง่ายๆว่าคุณต้องเป็นประชากรหรือประชาชนของประเทศสวีเดนอยู่นี่นะคะ เพราะว่าหยังคะ หนึ่ง การใช้ภาษาของประเทศสวีเดนเขาใช้ภาษาสวีดิชนะคะ บ่แม่นภาษาอังกฤษนะคะ และหากคุณจะเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ คุณจะต้องพูด อ่าน เขียนภาษาสวีดิชได้อย่างดีนะคะ หรือไม่ก็ประมาณว่าคุณต้องฟังและอ่านรู้เรื่อง พูดรู้เรื่องนะคะ การสั่งงานจะต้องรู้เรื่อง และอีกอย่างหนึ่งในการเฮ็ดงานของประเทศสวีเดนก็บ่ได้ง่ายดอกค่ะ เพราะว่าคนประเทศสวีเดนเองก็หลายนะคะ ไม่ใช่น้อยๆที่ไม่มีงานทำ ก็คือกันทั่วโลกนะคะ การตกงาน การว่างงานของประชากรก็เยอะแยะถมเทไปเหมือนกันทุกประเทศนะคะ เพราะว่าประชากรกับอัตรางาน และก็ภาวะเศรษฐกิจทั่วไป ก็ฮู้ๆกันอยู่ ถ้าหากว่าอยากสิมาเฮ็ดงานประเทศสวีเดนเลยจริงๆ แนะนำว่าลองไปหาที่กรมแรงงานของประเทศไทยเบิ่งนะคะ ว่าประเทศสวีเดนเนี่ยต้องการประชากร หรือต้องการแรงงานนอกประเทศมาทำงานในประเทศบ่ แม่น้อยคิดว่าคงยากนะคะ เพราะว่าประเทศสวีเดนนี่เป็นใน 13 ประเทศในโซนของยุโรปเหนือ ในโซนของยุโรปนะคะ ที่รองรับ แล้วก็อ้าแขนต้อนรับ ผู้อพยพหรือว่าผู้ลี้ภัยนะคะ ดังนั้นเมื่อนำผู้อพยพหรือผู้ลี้ภัยเข้ามาแล้วเนี่ย ประเทศสวีเดนจะต้องให้การศึกษา ให้ที่อยู่ ให้ที่อยู่ ให้ที่กิน ให้ที่อาศัย ให้เงินช่วยเหลือ อันดับแรกเลยเข้ามาปุ๊บให้การศึกษา อันดับแรกเลยเข้ามาเลยที่แรกเนี่ย ก็คือให้การต้อนรับเปรียบเสมือน ทุกคนมีสิทธิ์ มนุษย์ทุกคนน่ะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะ สิทธิมนุษยชาติน่ะ ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่เปิด และอีกอย่างหนึ่งก็ผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้อพยพเนี่ยอยากจะมาอยู่ประเทศสวีเดนหลาย เพราะว่ามันเป็นความเป็นอยู่ที่ ถึงไม่สะดวกสบายเต็มร้อย แต่ก็สงบเงียบร่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุขได้นะคะ แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้ว ก็จะให้ที่อยู่ที่อาศัย แหล่งพักพิงและอาหารไปก่อน พอเข้าที่เข้าทางแล้ว ประเทศสวีเดนก็จะให้เจ้าเข้ามาเรียนนะคะ เมื่อเรียนแล้วก็ต้องให้งานกับเราที่อพยพมาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องดำรงชีวิตต่อไปนะคะ จะต้องให้งานคนในประเทศก่อน ดังนั้นคนที่อยากจะมาเฮ็ดงานในประเทศสวีเดนเนี่ย แม่น้อยคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือเหมือนประมาณเด็กเส้นก็ว่าได้ แม่น้อยคิดว่านะ เพราะว่าอย่างร้านอาหารจั่งซี้ ถ้าเจ้าบ่รู้จัก เจ้าก็บ่ได้เฮ็ดงาน ขนาดคนในประเทศสวีเดนเองก็จริง ไปสมัครงานยังยากเลยนะคะ มันบ่ใช่ง่ายๆ ดังนั้นแม่น้อยคิดว่าบ่ง่ายหรอกค่ะ ถ้าเขาจะรับก็คงเป็นประมาณระดับสูง หรืออาจจะเป็นร้านนวดแผนไทยบางร้านนะคะ ที่เพิ่นไปเอาพี่น้องไทยเฮามาเฮ็ดงาน แต่ว่าคงสิบ่ประกาศรับทั้ง แม่น้อยคิดว่าคงสิบ่ได้ประกาศรับหรอก เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแม่น้อยเปิดร้านนวดไทยจั่งซี้ แม่น้อยมีญาติพี่น้อง แม่น้อยก็เอาญาติพี่น้องของแม่น้อยมานะคะ คือสิบ่เอาผู้อื่นนะคะมา เพราะว่าในรายละเอียดต่างๆ แม่น้อยขอบ่เว้านะคะ เพราะว่ามันจะไปพาดพิง หรือมันจะไปเฮ็ดให้ฟังแล้วพี่น้องบางคนอาจจะบ่ถูกหูถูกคอถูกใจเนาะค่ะ หรือว่างานร้านอาหารนี่ค่ะ ถ้าหากว่าเจ้าของมีร้านอาหาร ถ้าบ่เอาแรงงานในนี่ ไปเอาพี่น้องเจ้าของมาเฮ็ด นี่ในกรณีที่ช่วยเหลือพี่น้องอยู่เมืองไทยให้มีงานเฮ็ดก็คือมาอยู่นี่นะคะ ซึ่งก็มีหลายคนที่เฮ็ด แล้วก็หรือบางคนถ้าเปิดร้านอาหารแล้ว ก็บ่อยากเอาคนไทยมาเฮ็ดดอกค่ะ ถ้าสิให้ไปเอามาจากเมืองไทย เพราะมันวุ่นวายเรื่องเอกสาร มันวุ่นวายหลายๆ อย่าง ต้องมารองรับตรงนู้นตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเอาคนอยู่ในนี่เฮ็ดงาน เอาคนในประเทศเดียวกันเฮ็ดงาน มีเงินช่วยเหลือจากกรมแรงงานนะคะ ดังนั้นนายจ้างส่วนมากจะบ่ค่อยเอาหรอกค่ะ แรงงานต่างชาติเข้ามานะคะ สิเอาอยู่ในนี่แหละ แรงงานต่างชาติ หรือว่าแรงงานประเทศสวีเดนก็ซ่าง แต่เขาจะเอาภายในประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าถ้าหากผ่านกรมแรงงาน กรมแรงงานก็มีสวัสดิการช่วยเจ้าของห้างร้าน หรือบริษัท ถ้าหากว่าได้เฮ็ดงานครั้งแรก กรมแรงงานสิจ่ายทั้งเบิด แต่ก่อนตอนที่แม่น้อยเข้ามาใหม่ๆเนี่ย กรมแรงงานสิจ่าย 75 ถ้าสมมุติว่า 100 เนี่ย เอาง่ายๆ ตีง่ายๆเนาะ ตีคร่าวๆ แบบนับง่ายๆ สมมุติว่าเงินเดือน 100,000 100,000 บาทไทยเนาะ กรมแรงงานสิจ่าย 75,000 นะคะ 75,000 บาท เจ้าของร้าน เจ้าของบริษัท ห้างร้านต่างๆ สิจ่ายแค่ 20,500 บาท เอา 25,000 บาท ดังนั้น เขาเอาคนอยู่ในประเทศ แล้วเอามาจากกรมแรงงาน มันถูกประหยัด เห็นบ่คะ ภาพรวมต่างกันบ่คะ ถ้าเอาคนมาจากประเทศไทย วุ่นวายบ่คะ วุ่นวาย หนึ่งเรื่องทำเรื่องเอกสงเอกสาร ไหนจะต้องมาเรื่องภาสงภาษี แล้วก็เขาจะต้องมาจ่ายหลายกว่าที่มัน ทุกคนทำธุรกิจ ทุกคนก็ต้องอยากได้กำไร ถูกต้องบ่คะ ดังนั้นมีกรมสวัสดิการของประเทศซอยอยู่แล้ว เป็นหยังที่ต้องไปจ่ายเงินแพงๆ เพื่อจะเอาคนอื่นเข้ามา แม่นบ่ล่ะ เว้นเสียจากว่าพี่น้องป้องปายเฮาอีหลี อยากซอยเหลือญาติพี่น้องทางเมืองไทยอีหลีนะคะ นี่เว้าจากความรู้แล้วก็สิ่งที่แม่น้อยได้ประสบมาเท่าที่อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ดังนั้นก็ตามนั้นนะคะ ตามที่แม่น้อยบอกได้แค่นี้นะคะ ส่วนมากคนที่เฮ็ดงานอยู่นี่ก็คือคนที่ผ่านในกรมแรงงานของประเทศสวีเดน ซึ่งเขามีสวัสดิการมากมายนะคะ เมื่อเฮ็ดงานผ่านไปแล้วประมาณปีหนึ่ง กรมแรงงานก็จะซอยต่อไปอีก ก็คือจ่ายให้อีก 62% ก็เท่ากับว่า สมมุติว่าเงิน 100,000 ทางร้านเนี่ย เงินเดือน 100,000 เนี่ย ร้านสิได้จ่ายอยู่ 38,000 38,000 นะคะ แล้วก็ทางกรมแรงงานสิจ่ายให้ 62,000 นะคะ 62,000 บาท น่ะ มันก็จะไปรวมกันจั่งซั้น แล้วเจ้าของร้านก็ได้จ่ายนิดหน่อย แล้วพี่น้องคิดว่าถ้าหากพี่น้องเป็นเจ้าของร้านน่ะ พี่น้องสิเลือกทางใด แม่นบ่คะ อันนี้ก็คงสิกระจ่างในข้อสอบถาม หรือว่าคำตอบสำหรับแม่น้อยนะคะ แม่น้อยว่าการมาอยากมาเฮ็ดงานต่างประเทศเนี่ย อัตราเงินเดือนมันสูงก็จริงนะคะ แต่อย่าลืมว่าคุณมาทำงานต่างประเทศ คุณจะต้องเสียค่าพัก ค่ากิน ค่าอยู่เองนะคะ ย้ำนะคะว่าเอง ค่าเดินทาง ค่าพาหนะต่างๆ คุณก็ต้องจ่ายเองนะคะ บ่มีที่พัก บ่มีอาหาร ทุกอย่างไม่มีนะจ๊ะ ต้องหาเอง แม้กระทั่งคนอยู่ในประเทศนี้เองเฮ็ดงาน ถ้าหากได้เฮ็ดงานต่างจังหวัดหรืออิหยังก็ซ่าง ถ้าเจ้าอยากจะได้งานนั้น เจ้าก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่เองนะคะ กินอยู่เองนะคะ อยู่ไสก็บ่มีความสุข อยู่ไสก็บ่อบอุ่นเท่าประเทศไทยหรอกค่ะ พี่น้องก็คิดเบิ่งว่า ถ้าพี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก สมมุติว่าได้ 100,000 ภาษีหักไปแล้ว 32,000 ก็สิเหลืออยู่ 68,000 68,000 เนี่ย พี่น้องคิดว่าค่าเช่าบ้านเท่าใดคะ ค่ากินเท่าใดคะ ค่าเบี้ยบ้ายรายทางต่างๆ แล้วพี่น้องสิเหลือเท่าใด อยู่เมืองไทยค่ะ บ่ขี้คร้าน ถ้าบ่คิดว่าเงินตัวนี้หน่อย เงินตัวนั้นหน่อย การทำมาหากินอิหยังมันก็เฮ็ดได้หมดล่ะค่ะ รู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเพียงพอกับชีวิตเนาะค่ะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ สุขไหนจะเท่าอยู่ในแผ่นดินเกิดเนาะค่ะ บ่มีไผอยากจากแผ่นดินเกิดมาเพื่อสิอยากมาอยู่เมืองนอกหรอกค่ะ แต่ว่าวิถีชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกันนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความหนาแน่นทางสภาวะเศรษฐกิจ ทางครอบครัว หรือหลายๆ อย่าง มันย่อมมีความแตกต่าง ดังนั้นพี่น้องก็คิดแล้วก็พิจารณาเอานะคะ ก็หลากหลายนะคะ อย่างคนมาเก็บหมากไม้จั่งซี้ หน้าร้อนมาเก็บผลไม้ป่า มาเก็บเห็ดขาย เขาได้เงินจริงค่ะ แต่เขาได้เงินย้อนเขาไม่มา เพราะว่าพี่น้องพามานะคะ ถ้ามาแบบบริษัทน่ะ ก็เคยเห็นข่าวกันอยู่แม่นบ่คะ ว่าขาดทุน มีนาจำนา มีไร่จำไร่ กลับไปบ่มีฮอดไร่ บ่มีฮอดนา เพราะว่ามันขาดทุน บ่มีเงินสิไปไถ่นะคะ ขอย้ำเลยนะคะ ว่าคนที่เขามาแล้วเขาได้เป็นกอบเป็นกำ เห็นเขาสร้างบ้าน เห็นเขาซื้อรถ นั่นคือเขามาเพราะพี่น้องพามานะคะ พี่น้องพามาบ่ได้เสียค่านายหน้า หนึ่ง กินอยู่กับพี่น้องนะคะ รถพี่น้องก็มีไว้ให้ ป่าพี่น้องก็ไปหาไว้ให้ และยิ่งมาทุกปีทุกปี ฮู้แล้วว่าป่าใดเป็นป่าใด มันยิ่งสะดวก และมันก็เป็นการง่ายที่เขาจะทำมาหากินได้ โอกาสมีบ่คือกัน เข้าใจว่าอยากลอง เข้าใจอยู่ค่ะว่าอยากทำมาหากิน แต่ก็อยากสิเตือนนะคะ อะไรที่มันไม่แน่นไม่ชัวร์ในข้อมูลและข่าวสาร บ่อยากให้เฮ็ด บ่อยากให้ทำนะคะ อย่าคิดใส่แต่เรื่องเงินอย่างเดียว ก็ต้องคิดถึงเรื่องหลายๆ อย่างนะคะ อันนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม แม่คิดว่าเมืองไทยอบอุ่นที่สุดและดีที่สุดแล้ว นี่คือหนึ่งคำบอกเล่านะคะ แล้วก็ตอบคำถามพี่น้องไปแล้วนะคะ ออกจากบ้านมาจนจะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็คิดว่าในข้อคิดหรือคำถามที่พี่น้องถามมา แม่น้อยก็ตอบได้เท่าที่แม่น้อยตอบได้นะคะ ก็คือสิไปโรงเรียนแล้ว เข้าโรงเรียนแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะฝากไว้แค่นี้ อันไหนที่พี่น้องตอบได้ก็จะตอบให้ อันไหนที่ตอบบ่ได้ก็บ่ตอบนะคะ